720 ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าน้อนหนอนจะแตกที่เท่าไหร่นะครับ รางวัลทั้งหมดนะครับ ทั้งบนทั้งล่างชนะเท่าไหร่ก็คูณไปด้วย 8 นะครับผม โอ้โห ถ้าเราได้สัญลักษณ์ใน scatter นะครับ เราจะได้บวก 1 เกมนะครับ ถ้าในเกมฟรีนะครับผม โอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้วครับผม แตกมาที่ 3,680 บาทเลยครับผม โอ้โห น้อนหนอนนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ แตกทีก็แตกบุ้มบั้มนะครับผม โอ้โห น้อนหนอนคิดว่าคลิปนี้น้อนหนอนจะเกลือนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เกลือนะครับ โอ้น้อนหนอนนี่มันเทพเจ้าจริงๆนะครับ จะหมดก็ไม่หมดนะครับ 260 โอ้โห เอาเข้าไปครับผม หมุนฟรีรอบสุดท้ายครับ แตกมาที่ 400 บาท รางวัลทั้งหมดนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับผม 5,816 บาทนะครับ โอ้โห น้อนหนอนนี่มันเทพจริงๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเรา
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องน้อนหนอนเหมือนเดิมนะครับ วันนี้นะครับน้อนหนอนมีทุนมาที่ 2,952 บาทนะครับผม อ่ะน้อนหนอนจะเริ่มลงเบ็ดที่15 บาทก่อนเลยนะครับผม มาดูกันว่าคู่รักคู่นี้คู่จีนคู่นี้นะครับผมจะให้ลาภของน้อนหนอนหรือเปล่านะครับผม น้อนหนอนอยากจะโดนลาภแบบ ลาบกระแทกหน้าเลยนะครับ อยากโดนหน้าอยากโดนลาบอยากโดนลาบกระแทกหน้ามากเลยนะครับ
Wow.
ดู5 ใบเหมือน โอ้โห เปิดมาเริ่มแรกน้อนหนอนก็เล่นเลยนะครับ น้อนหนอน หายไปแค่วันเดียวนะครับ พี่ๆไม่โกรธน้อนหนอนกันนะครับผม น้อนหนอนงานเยอะนะครับแต่ถ้าลงทุกวันเนี่ยช่องน้อนหนอนจะโดนแบนได้นะครับ อ่ะยังไงครับเนี่ย พี่ๆนะครับสามารถติดตามน้อนหนอนได้ช่องทางอื่นเหมือนกันนะครับโอ้โห scatter มานะครับผม scatter มีเปล่าไม่มี scatter มา หลอกเก่งคู่รักคู่นี้หลอกเก่งนะครับผมอยากให้น้อนหนอนหลอกบ้างนะครับ อ่ะสำหรับพี่ๆคนไหนที่อยากจะติดตามน้อนหนอนนะครับน้อนหนอนมีช่องทางการติดตามน้อนหนอนเพิ่มเติมอยู่ที่ใต้คลิปข้างล่างเลยนะครับผม สามารถติดตามน้อนหนอนได้เลยนะครับเพียงแค่คลิกลิงก์ไปนะครับผม พี่ๆก็จะรู้นะครับว่าวันๆหนึ่งเนี่ยน้อนหนอนทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะตอนนี้น้อนหนอนปรับ bet เหลือแค่7 บาทแล้วก็เพิ่มมา15 บาทนะครับเอ๊ะยังไงนะครับ ยังไงเนี่ยสองจิตสองใจนะครับผมเลือกไม่ได้ว่าจะเล่น bet ไหนนะครับ น้อนหนอนก็งงนะครับว่าหมุนมาตั้งหลายนาทีแล้วแต่ก็ไม่แตกให้น้อนหนอนสักที อะไรกันครับเนี่ย น้อนหนอนตอนนี้ทุนเหลือที่ 2,500 แล้วนะครับ ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นน้อนหนอนเสียไป400 บาทแล้วนะครับผมนิ่มๆนะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับเสียหรือได้ก็เป็นเรื่องธรรมดาโอ้โห scatter มานะครับผม scatter มาหลอกเหมือนเดิมนะครับคู่รักคู่นี้หลอกเก่งมากนะครับผม หลอกน้อนหนอนได้นะครับ มาดูกันว่าถ้าหลอกแบบนี้แล้วเนี่ยสุดท้ายท้ายสุดแล้วน้อนหนอนเนี่ยจะได้ scatter หรือเปล่านะครับผมแล้วก็จะแตกมาที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ โอ้โห scatter ตัวเดียวนะครับผมโอ้โห scatter มาอีกแล้วครับมีให้ลุ้นตลอดและก็ไม่มาเหมือนเดิมครับ มีให้ลุ้นตลอดแต่ก็ไม่เคยมาเลยนะครับผม นั่นหนอนจะบอกก่อนนะครับว่าเกมนี้นะครับ scatter ของเขาเนี่ย คือจะปรากฏบนเพลาที่2 3 และ 4 เท่านั้นนะครับผม จะไม่ปรากฏบนเพลาที่ 1 แล้วก็เพลาที่ 5 นะครับ
Okay. Yeah.
ใครที่เล่นเกมไหนเนี่ยสามารถเม้นมาบอกน้อนหนอนได้นะครับผม น้อนหนอนก็อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าพี่ๆเนี่ยเล่นเกมอะไรนะครับแล้วแตกดีไหมนะครับ ใครที่อยากให้น้อนหนอนไปเล่นเกมไหนเนี่ยสามารถเม้นบอกน้อนหนอนได้นะครับเดี๋ยวน้อนหนอนมาทำคลิปเล่นเกมนั้นให้ดูนะครับผม โอ้โห น้อนหนอนเพิ่ม bet มาที่ 30 บาทนะครับ เริ่มจะโมโหแล้วเพราะว่าไม่แตกให้น้อนหนอนเลยนะครับผม ไม่แตกเลยนะครับ อะไรกันครับเนี่ยเงียบกริบนะครับผม bet 60 บาทไปดีไอ้สัส โอ้โห ใจมันแน่จริงๆนะครับ นั้นหนอนใจแน่จริงนะครับ เล่น bet แม่ง 60 บาทเลยนะครับผม ตอนนี้ลด bet มาเหลือ 15 บาทเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาคอยดูนะครับว่าเปลี่ยน bet เปลี่ยน bet ไปเปลี่ยน bet มาเนี่ย scatter เนี่ยจะมาให้เราจริงๆหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้ bet น้อนหนอนอยู่ที่ 60 บาทนะครับผม
Wow.
โอ้โห เพิ่งไปมาดูทุนนะครับ โอ้โห แตกมา 284 บาท นั้นหนอนเพิ่งจะมาดูทุนนะครับ ทุนนั้นหนอนเลยแค่ 2,000 บาทเองนะครับผม โอ้ย เสียเกลโอ้ย 60 บาทแล้วนะครับ bet ของน้อนหนอนตอนนี้ เล่นไม่สนใจทุนแล้วนะครับผม เล่นไม่รู้ได้เสียแล้วนะครับ โอ้ย scatter อีกแค่ตัวเดียวก็ไม่ให้นั้นหนอน โอ้โห มาแล้วครับผม มาแล้วครับ ไม่มาเหมือนเดิมนะครับผม อะไรกันครับเนี่ย 18 บาท ทุนน้นหนอนตอนนี้เหลืออยู่ 1,600 แล้วนะครับผม สงสัยคลิปนี้น้นหนอนเกลือแน่เลยครับ สงสัยคลิปนี้น้นหนอนเกลือแน่นะครับ ถ้า scatter เนี่ยไม่มานะครับผม น้นหนอนยังไม่ได้ big win เลยนะครับ โอ้โห 20 บาท ตอนนี้ bet น้นหนอนอยู่ที่ 15 บาทนะครับ อะไรกันครับเนี่ย ไม่แตกให้น้นหนอนเลยนะครับ ไม่ทราบว่าเกมนี้เป็นหวยอะไรหรือเปล่าครับ <laughs> โอ้โห หมดเลยนะครับ หมด 26 บาท คุ้มไหมเนี่ย โอ้โห scatter มาแล้วครับ scatter scatter มาหลอกอีกเช่นเคย มาหลอกอีกเช่นเคย โอ้โห ตอนนี้ bet ไปดุเดือดมากนะครับ ไปที่ 120 บาท เราจะได้ไหม โอ้โห เราได้จริงๆนะครับ ได้ที่ bet 120 ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่านั้นหนอนจะแตกที่เท่าไหร่นะครับ รางวัลทั้งหมดนะครับ ทั้งบนทั้งล่างชนะเท่าไหร่ก็คูณไปด้วย 8 นะครับผม โอ้โห ถ้าเราได้สัญลักษณ์ใน scatter นะครับ เราจะได้บวก1เกมนะครับ ถ้าในเกมฟรีนะครับผม โอ้โห รางวัลก้อนโตมาแล้วครับผม แตกมาที่ 3,680 บาทเลยครับผม โอ้โห น้อนหนอนนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ แตกทีก็แตกบุ้มบั้มนะครับผม โอ้โห น้อนหนอนคิดว่าคลิปนี้น้อนหนอนจะเกลือนะครับ แต่สุดท้ายก็ไม่เกลือนะครับ โอ้น้อนหนอนนี่มันเทพเจ้าจริงๆนะครับ จะหมดก็ไม่หมดนะครับ 260 โอ้โห เอาเข้าไปครับผม หมุนฟรีรอบสุดท้ายครับ แตกมาที่ 400 บาท รางวัลทั้งหมดนะครับ เป็นเท่าไหร่ครับผม 5,816 บาทนะครับ โอ้โห น้อนหนอนนี่มันเทพจริงๆเลยนะครับผม เดี๋ยวเราส่งท้ายที่เกมโบนัสแบบนี้แล้วกันนะครับ ทุนของน้อนหนอนอยู่ที่ 6,883 บาทเลยนะครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับน้อนหนอนขอตัวลาไปแล้วนะครับ พี่ๆครับน้อนหนอนมีธุระต่อ และสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็กดไลค์กด Subscribe ให้น้อนหนอนด้วยนะครับ